ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้าแหม่มทำอะไร
เอาใส่เอามาก่อน
เอา
ก็พี่ก็ได้
เปิดช่องเอานะหนึ่งสองสามเอาปิดหูดังบัน
มันพี่ก็ยับหยาบ
เอาก็ธรรมดาเลยเนาะเอานะคะ
มาเป็นคนรับใช้เลยวันนี้น่ะโอ้
อันนี้เป็นคนอ่า
ผักพริกกันหลายปวดหาบเลย
นี่นะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูหม้อตรงนั้นว่าคืออะไร
เออ ไปดูหม้อไป
เหมือนมีเวทมนต์อะไรสักอย่างอยู่ <laughs> นี่นะคะ โอ้ ควันอุตุดอุตวดแบบนี้เลยนะคะ นี่ ว้าว นี่นะคะ แล้วก็มีเสี้ยวพระจันทร์ให้ดูด้วยตัวนะเหมือนต้มทำสูตรอะไรสักอย่างเนี่ยจะปรุงยานะคะ ปรุงยา ต่อค่ะ
หาแนวมาใส่
แหลกไหมคะ
เรียกแล้ว
แม่ เอาอะไรมาใส่หน่อย หนูจับโทรศัพท์จับโทรศัพท์
สามแล้ว พอแล้วละเอียดแล้ว ละเอียดแล้ว พอแล้ว
หนูก็สองมือถือโทรศัพท์ไง นี่แหลกแล้ว
โอ้เป็นบาดอะบัดนี้
หวัน นี่นะคะแหลกเรียบร้อยแล้ว อันนั้นไฟวัดเด้อน้องพี่น้องนะตรงนั้นนะคะ เป็นวัดนะคะ เป็นวัดที่สามของหมู่บ้าน วัดสระแก้วพูดน่ะว้าน้องเอ้ยเอาน้ำแม่มาคือเด้งออก
ไปบัดนี้ ไปไทยผมกิน
ไปต้องเอาถ่ายตัว
โอ้ยเสียบดังเลย
โอ้ยดู ชมพระจันทร์ไปด้วยค่ะอะไรรูปพระจันทร์ก็ได้คุณนะโพนจักเฮกเซลเฮกเซลแต่พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ ใช้แบบบ้านๆ เต้า เต้าถ่าน ตามเรียบร้อย ไปดูนะคะว่าสุกหรือยัง เปิดได้ค่ะ มันคืออะไร
เพราะเขาต้มปรุงเติมแล้ว สุกแล้ว
มันคืออะไรบอก FC ด้วยค่ะ
น้อง
น้องอะไรคะ
น้อง
น้องมีเขา
น้อง น้องควาย
น้องควาย
น้องกระบือ
น้องกระบือค่ะทุกคน
มันคือรก มันคือรก
มันคือรกนะคะ รกกระบือนะคะ
นี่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 
รกกระบือ
เดี๋ยวสิเอาไปซอย
น้องที่มีเขาค่ะ
ปรุงลงก่อนอันนี้ปรุงลงก่อน
ถ้าไม่มีเขาเราจะดูได้ไหม
อยู่ได้แต่เหงา
นะก็ได้ <laughs> อยู่ได้แต่เงาวาซานรับมุกด้วย
เอารองเท้าออกนะ
รับมุกด้วยนะคะ อยู่ได้แต่เงาวะค่ะ
โอ้ยสอบมีสอบบ่
นี่แหละเนาะ
เอาสอบมาให้นะ
แม่เอาซ่อมมา
ก็แหละอัน เอาสอบมาให้นะมันห่อนโอ้ยแสบดัง
อยู่ได้แต่เงาอุ้ยแต่ว่ามาซ้ำซ่ามันหลายเนาะเออเขาเรียกว่าแต่นะ
ใครมากระสา
เออ มาคาซาแต่ว่ามันอันนี้ดีนะ มันบ่คืองัวมัน ถ้างัวสิบ่ค่อยมี
กล่องไปทั้งสองอันนี่เนาะ
แมน
มันเดินอยู่ใช่ไหมเวลา นี่ให้เพิ่นดู
นี่ เห็นดิไฟสว่างครับ
นี่นี่นี่
นี่ของแซบมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ไข่มะกะซานี่ไข่มะกะซามัน
เนี่ยใครมาคาซามันเด้อ
ซ่อมไม่มีค่ะเอานั่นแหละหนีบเลย
แซบของ
คีบขึ้นมาก่อน
อืม คีบขึ้นมานะ แล้วก็หั่น ตอนนี้คือโลหนึ่งนะคะ
ใช่ โลนึงได้แค่นี้ค่ะ
โลหนึ่งได้แค่นี้ค่ะพี่น้อง
สามร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเลย
แมนนะจ๊ะ
สามร้อยห้าสิบบาทเอง
อ่าซ้ำนั่นละ
แบบเอา เอาตอนแบบว่าเต็มปากเต็มคำเนาะ
อืม เอาแล้วแต่คน
แบบแซ่บๆนะ นี่ไข่มันนี่ไข่มักกะซาเนี่ย
อ่า
โอ้แบ่งเพิ่น
ทำไมถึงเรียกว่าไข่มะขสามัน
จักเดี๋ยวเพิ่นพาเอิญมาสิ
มันเธอพาเรียก
เอิญมาแต่ลูกโอ้ยมีดเพิ่นก็บ่เข้าเอาตอนใหญ่ๆเนาะมันจังแซ่บเต็มปากเต็มคำโลดเฮาสิบ่เฮ็ดตอนน้อย
เพราะไม่ชอบคำเล็ก
แม่นเฮามากินคำปุ่มๆ
อ่า ใครจะเป็นคนปรุงคะ
โอ้ยไห้แล้วบัดนี้
อ๋อ
แซ่บดังพร้อม
คือสิให้บ่นี่
ตามบักพริกเด้บักกิน
แต่มันก็ไม่ค่อยมีนะ นานๆทีเนาะ
เอาลงไว้ก่อนนะ
ใช่ไหมนะ
แม่น
ทำไมมัน อ๋อ มันเป็นรกมันนี่คือมันคลอดออกมาแล้วเนาะ
เออ มันก็ปีเทื่อหนึ่งเนาะ
มันคลอดออกมาแล้วทีนี้ก็รก
สามร้อยห้าสิบบาท
ได้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ใครเคยกินหรือเปล่า
สามร้อยห้าสิบบาท
ถ้าคนอีสานนี่ต้องเคยกิน
เออ
ถ้าคนกรุงเทพก็ไม่น่าเคย
ของดีคนอีสาน
ของดีของอีสานนะคะ
มีดมีอันเดียวนี่บ่เบิดเฮือนน่ะ
ไม่หลายอันอยู่เดียว
มีมีดเอาเอามาขีด อันนี้ขีดนะ ไม่ใช่เอามาตัด เพราะว่าเอาสับยากแล้วตัวนี้
เอามาขีดไม่ใช่เอามาตัด อันนี้ตัวเนี้ย
อะไร
ตัวเนี้ย มีดตัวนี้แหละ
อ๋อ ใช้มีด มีดคมคมมีบ่มีดบ่คมได้นี่
ไม่น้องแหม่มเอาขีดอันนี้นะ เพราะว่ามีดตอนนี้นะพี่เอาไปสับหญ้าอยู่เอาเอาขีดขีดกันนะอ่ะ
เอามา
มีดเมื่อคือมีตั้งหลายเอาไปใส่มือ
ขีดจังได
ขีดกันนะ
ขีดจังได
เออฮะขีดรับมีด
โอ้ยนะค่อยเสียบ
นี่เหรอ
เอาคมเอาสันมันน่ะสัน
เอาเอาฝั่งนี้ออกนะ เออ นั่นล่ะ เออ แม่เยาโอ้
อ๋อ เอาสารมัน
เออ เอานี่ต้องคนรับไก่ เออ คน โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
เขาก็เคยเห็ดอยู่โรงไก่แต่เขาว่ามันจะมีอันที่อันนั้นน่ะเนาะ มันจะมีแท่งอันนั้นน่ะนะ
พอแล้วอ่ะ พอแล้วค่ะ นี่คือการรับมีดของเยโอ
มันจะมีแท่งอันนั้น เออ
เซียนนะคะ
เสียนรับมีด
เซียนรับมีด
บายคมแล้วบ่นี่
หายคมคักบอ
คมแล้วที่นี่
คมยัง คมไหม
โอ้มีแต่คำใหญ่ๆเลย
อ่าเอาโลด
คมไหมพี่แหม่ม
ก็ดีขึ้นอยู่
ได้ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นหน่อยๆเนาะ
ใช่ ดีขึ้นอยู่ ปกติเขาใส่เป็นเล็กกันดำๆอะเนาะ โอ้ยอันเป็นเล็กยาวๆอะนะอยู่โรงไก่อะนะเขา
อ๋อ ที่ที่ที่รับ
เขาก็เคยเห็ดอยู่อยู่โรงไก่
ยุ่นยุ่น
นาเจ้าก็เคยบอก
แม่นเขาเรียกว่ายุ่นเขาก็เคยเห็ด
เจ้าเคยสัมผัสโรงไก่ด้วยบอก
เคยแหละเนาะตั้งสองสามรอบ
โอ้
งานปิดเทอมก็ไม่เห็ดนั่นน่ะตอนสมัยเรียนน่ะปิดเทอมก็
อืม สมัยแต่ก่อนนี่นะแหม่มไม่ได้หุ่นนี้นะคะทุกคน อยากเห็นนะแหม่มตอน
อันนี้สะอาดอยู่เด้อ อ๋อซิมกันเด้อแซ่บปะ
อยากเห็นตอนหุ่น slender ไหมคะทุกคน
อันนี้เขาเรียกว่ารากกล้วยรากกล้วย
อันนี้รากกล้วยคืออะไร
รากแก้วหรือรากกล้วย
หั่น
รากกล้วย
อ่าบอกเอารากกล้วย
รากกล้วยถึกแล้วรากกล้วย
อ่า
อืมรากกล้วยล่ะถูกแล้วอืมมันสิยำกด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 
อืม
นี่
อืม
นี่
แม่มแม่มจะใส่หม้ออันต้มมาแล้วเนาะหล่ะเนาะ
สุกแล้วนี่ฮะสุกคักแล้ว
เอาเอาเอาหม้อต้มมาเนาะใส่เนาะ
แมน
ข้าวข้าวอันนั้นออกเนาะ
อืม ต้มอีกไปจักหน่อย ก็คือต้มใส่อันนี้เลยนะ
เออฮะ
อันใส่ผักเลยบัดนี้
โอเคแบบว่าเอาเอาลงใส่หม้อแล้วก็
จะให้ป้าออนเด้อ จะให้ป้าออนเป็นคนโซฝีมือเด้อต้มจักหน่อยแล้วก็ผักอีเลือดใส่เลย
ให้ให้ ให้แม่ออนเป็นคนปรุง
ล้างยังผักอ่ะ
ล้างยัง
ล้างเรียบร้อยแล้วแล้วแต่ซอยซอย
ล้างแล้ว
ซอยเตรียมไว้พึบลง
ก็คือเอาลงแล้วก็ให้มันเดือดอีกจักหน่อยแล้วก็เอาเอาลงเลยบัดนี้
เออ เออ
ผักอีเลือดลงผักแพรว
คมคมเอ้ยอันคมนี่บ่มีน่ะ
ก็ดีขึ้นอยู่
โอเค
แต่หวานบ่ถนัดอันนี้เพราะว่าเขา
เออ
มันบ่คือสอบนะนี่คำใหญ่ๆรวด
ซ่อม ซ่อมไม่มี
คำโอโอ
อ๋อมีอยู่อยู่ในตู้
คำโอโอเต็มปากเต็มคำ
แมนละ
อยู่ในตู้ใหญ่นี่ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้ออกมาล้างเลย
หากินยากของดีของดี
แมนหากินยากนะคะ ไม่ได้มีทุกตอนนะคะทุกคน
ไม่ได้มีทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวัน วันไหนไปเจอก็โชคดีวันไหน คือถ้าควายไม่คลอดลูกก็คือน้ำไม่มี
มาบัดนี้ พี่ออนมามาต่อ
อ่า
อยากให้พี่ออนโชว์ฝีมือนะ
อ่ามาโซนโซ
ส่งต่อส่งต่อ นู่นหม้ออยู่นู่น
เราอ๋อ
เอาสุกแล้ว
อ่า
เอาเอาซองมา
หั่นหั่นผักหรือยัง
ทัพพีมา เอาผักมาหั่นรอเลย
โอเค
นี่นะคะ
ค่ะ นี่มักซ้ำซา
มาค่ะ ตามมาค่ะ
เอาตาม
เอาอันนี้ยังไม่ได้เอาตะไคร้ออกใช่ไหม
ยัง
ยังยังยังไม่ได้เอาออก
เราก็ต้องเอาออกก่อนสิ
เอาออกเลย
เอาตะไคร้ออกก่อน ตะไคร้ออกก่อน วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้งในป่า
ใช่เบิร์ดที่บอกเขาอีเลย
ใส่เลย มันจะเป็นผักไงคุณแหม่ม
เอาไว้เมี่ยงก็ได้ค่ะอยาก
ใส่หมดนั่นแหละ มันคล้ายๆกับว่าผัก มันถูกความร้อนแล้วมันก็ยุบ
เดี๋ยวมันก็ยุบ
เออ
หั่นครึ่งอะผักอีเลิศนะหั่นน้อยสิ
นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องพ้องปลาย
อืม
เอาลงใส่หม้อ
เรียบร้อย ต้มสักนิดนึงแล้วก็ปรุง
อืมปิดฝาแป๊บหนึ่งรอ รอให้มันนั่นก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาผักพรึบใส่ แล้วเขาเขาคั่ว
อ้าว
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เดือดแล้วใช่ไหม
ฮ้อนแล้ว
อืม
เอาน้ำเอาผักอีเลิศลงเด้อ
เออเขาอีเลือดลงเลย
ผักอีเลิศกับผักแพรว
ผักอีเลิศกับผักแพรวเด้อค่ะ ซอยล้างเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะ ผักเก็บมาจากสวนใหม่ ๆ นะคะ ผักอีเลิศ
ไม่ปลอดปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีสารอันตราย
ดับดับกลิ่นคาว แต่ก็หอมตะไคร้ใส่ตะไคร้ตะไคร้ใบมะกรูด นี่นะคะ
น้ำลายด้วยนี่
โอ้โห หอมห่วยห่วยๆเลย
อีแม่ละละสูด
ไม่เป็นไรสด
น้ำอยากหลาย
อีแม่ละสูด
นี่ไง
เออ
สดสดสดพอดี
บัดนี้เอามาใส่เลยบัดนี้
อีพ่อแต่ละหิวนะพ่อมาเด้อนี่
พริก ผงชูรส
เอานะ
อืม ใส่พริกผงชูรสแล้วก็ข้าวคั่วก็แล้วแหละถ้ามันจืดก็ใส่น้ำปลา
ไป
ไป
มาพริกลงนะคะพริกขั่วลงนะคะ
อืม
นี่นะคะพริกขั่ว
อืม
เอาเลยค่ะ
ชึบ
ว้าว
ที่ลึกแท้
นี่แหละไม่เผ็ดหรอก
พริกกับข้าวคั่วนี่คั่วสดๆใหม่ๆนะคะ
อันนี้ก็ข้าวคั่วคั่วใหม่ ๆ นะคะ
ตำใหม่ๆนะคะ
อืมคั่วแล้วก็ตำใหม่ๆสดๆเลย
ป้าออนเป็นคนคั่วแอดแหม่มเป็นคนตำนะคะ
อ่า
ใส่ลงไป
ก็ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้
เออใส่หลายมันจะหอม
ใส่หลายก็ข้น
นี่นะคะ
ๆแม่นแต่น้ำอยากหลายอยู่
อ่า
เพราะว่าอัน
ไม่เป็นไรซด
อ่า
ซดกิน
เพราะว่าเราลืมว่ามันน้ำอยู่ในอันในพกมันก็หลายนะ
อันนี้แหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละน้องงัว
เออ จะได้สด โอ้ หอมเด้
โอ้ยหอมเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
น้องควายน้องควาย รก
น้องมีเขา
อันนี้น่ะใส่
รกกระบือ
ใส่ใส่ใส่น้อยกับนัวน้อยเนาะค่ะเนาะใส่หลายกับนัวหลาย
ใส่หลายแสบหลาย ใส่หลายแสบหลาย
นี่เด้อค่ะ
พอแล้วว่าต้องสู้หลาย
เพิ่นบ่ได้ให้สปอนเซอร์เฮาบ่ต้องโซ่หลาย
ใส่หลายแสบหลาย อืม
โอ้โห อันนี้ก็หอมมากแล้วใช่ไหมคุณแหม่ม
ใช่ค่ะ
ใช่หอมแล้ว
แอดแหม่มเนี่ยหอม
โอ้
ชิมเลยอย่าเพิ่งใส่น้ำปลาเพราะว่า
หอม
ซูมให้อีพ่อดูก่อน
นี่นะคะ
เราใส่เกลือแล้วเนาะ
โอ้เพราะบุญนะเพราะ อืมบ่เพราะบ่
ไหนไหนดูใหม่อีกรอบหนึ่งโอเค
อีพ่อกลืนน้ำลายเงียบเงียบ
ชิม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 
มานกซูมให้พ่อดูใหม่
อ้าวนี่นะคะ คุณพ่อค่ะ เบิ้งเอาเด้อนี่โพนะพ่ออืมโพนะ
อืมชิมบัดนี้ชิมชิม
เอาซิม
เป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
โหนะ
แม่นอยู่บ่
แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว
แม่นอยู่บ่
มาคอยชิมดู
เอานะแม่มลองซิม
อืม อร่อยแล้วอะคุณแหม่มแอดแหม่มแซ่บแล้ว
อันอย่าดราม่าเด้อค่ะเฮ็ดกินเองเนาะบ่
อ่า
แซ่บค่ะแซ่บแซ่บค่ะแซ่บ
มีบ่มีซ้อนเด้อค่ะเด้อใส่นี่ล่ะใส่ทัพพีนี่ล่ะ
แซ่บค่ะ
คนบ้านนอกกันแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง
เฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะเนาะ
เออเฮากินเอง
ชิมเลย
ลองชิมดู มันเป็นจังไดล่ะ
นัวแล้วเนาะแหม่มว่าไหมแอดแหม่มว่าไหม
สิแล้วนะ
จาง
อีแม่มันยังบ่เสิร์ฟน้ำปลา
อืมใส่น้ำปลายังไง
ไม่ เราก็ต้องดูก่อนจังหวะว่าคนชิม
อืม
จะกินด้วยกันยังไง
ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงก็พอ
นิดเดียว
ผงชูรสน้ำอีกไหมบ่นัวบ่ได้วะน้ำมันหลาย
พอแล้วแม่
ผงชูรส
ปรุงนัวใส่อีกนะคะ
ค่ะ
แอดแหม่มบอกว่ายังไม่นัว
น้ำมันเยอะไง เออ น้ำมันเยอะ
ใช่ใช่
พอพอก็ได้ พอพอพอพุ่นน่ะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าพอพุ่นเพิ่นอยากใส่อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เพิ่นอยากใส่อยู่แล้ว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แบบว่าใส่ใส่เยอะก็นัวเยอะ ใส่น้อยก็นัวน้อยค่ะ